มา
กดแล้วกดได้แล้ว
ไป เรามาเล่นเกม Left to Dead กันนะวันนี้
Let to get
ใช่ มันก็คือ Left four Dead ฉบับ Roblox กันแหละ ก็เหมือนก็เหมือนของก๊อป Roblox หลายๆเกมอะนะ อันนี้ไปเล่นโหมดแคมเปญซึ่งโหมดแคมเปญมันชื่อเลือดเย็น
อ๋อ
ถ้าแปลไทยนะ
เยอะเย็น
ถ้าชื่ออังกฤษก็น่า
ภาษาอังกฤษ
Blood Cold ปะ
ไม่ไม่ได้อ่านนะเมื่อกี้
น่าจะชื่อ Blood Cold แหละ ไม่ก็ Cold Blood
โคบะ โคบาส
วันนี้มีเอ่อกัปตันเรือพ่อหนุ่มหนึ่งคนกับผู้หญิงอีกหนึ่งคน
ซอง
เลือกเลยเอาปืนไหน พี่เอานี่อูซี่
ลูกซอง
ไป
มีขวานไหมอะ
ไม่มีอะ
กระสุนมีวันหมดหรือเปล่า
ถ้าให้เดาก็ ชื่อไวรัสนะ ถ้าเกมต้นฉบับชื่อว่า Green Flu ถ้าเกมนี้ก็คงชื่อ Red Flu พอได้ไปดูเนื้อเรื่องของเกมต้นฉบับแล้ว มันเป็นเชื้อไวรัส Green Flu ไง ก็เหมือนพิษสุนัขบ้า
อ๋อ อืมอยากได้ขวานอะ
หาเก็บตามทางเอาเดี๋ยวก็เจอ ไม่เจอหรอกไอ้โง่
กลัวโดน jump scare อะ
ระวังนะ ไม่มีหรอก มีแต่ยิงซอมบี้มันๆเนี่ยแหละ
ไม่แบบอยู่อยู่อยู่มันโผล่มาข้างหลัง ไอ้
คุณผู้หญิงเฮ้ย ช่วยด้วย
เงียบเลย เงียบ
ระวังด้วยนะ มันเหมือนมันมีซอมบี้พิเศษด้วยอย่างเงี้ย ไอ้พวกตัวกระโดดเนี่ยระวังเลย มันมันจะจับเราตะครุบ
ตะคุบขยี้ใจอ่ะขยี้บนเตียง
โว้ยเว้ยเอ้ย ไอ้นั้น Charger มันมันจะชาร์จ ไอ้นี่ต้องรีบฆ่า ไม่งั้นเราตายแน่
ถ้าจะก็พิเศษค่อยใช้ปืนลูกซองอะ
พี่เบครับ อย่าพึ่งมาครับ รู้ว่าติดตามแต่อย่าพึ่งเด้งคลิปตอนนี้ครับ
ถึงพี่เขาเด้งคลิปมาก็ไม่ดูอยู่ดีอ่ะ ขี้เกียจดู
รู้อยู่ว่าผมติดตามมาแต่อย่าพึ่งเด้งคลิปตอนนี้ดิไม่ได้ปิดอันนั้นไว้ ไม่ได้ปิดแจ้งเตือนไว้
อ้าว เขาปิดไว้อุ้ย
กด
เนี่ยโดน jump scare ไปรอบนึงอะ
กดกดคลิกขวานี่นะปัดปัดซอมบี้มันจะมีเอาพานท้ายปัดอะ
อ๋อ ถ้าเราโดนจับเราปัดใช่ไหม
เอ้ยไม่ได้ไม่เอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย อีกแล้วมึง ตัวเดิมอีกแล้วสโมก
เฮ้ย เฮ้ย
ฮิวฮิวได้นะ
อยู่ยังไงอะ
กดกดยาแล้วก็กดคลิก
ยูคงไม่ติดเหลืองมันคงไม่ติดเหลืองหรอกมั้งจริงมาบี
เราไม่มีเรายังไม่มีกำไรใจเย็นถ้ามี
ก็จริง
ถ้าถึงช่วงนี้นะฮะ ถ้าใครอยากสนับสนุนกลุ่มแก๊งช่อง YouTube ของพวกเราสองคนนะฮะ คุณแค่แค่กดติดตามก่อนจะครบพันละฮะ แค่นั้นละฮะ
อย่าง
อ๋อ โอเค เราอยากอยากให้ เอ๊ะ
รู้สึกตรงนี้เหมือนจะมีปืนนะ มั้งไม่รู้
โอ๊ย
ตอนเล่นครั้งก่อนๆเหมือนจะมี มีแต่ยาไอ้บ้า
ฮิว วิขอเก็บยา โมเลย ยาอยู่ไง
มึงก็วิ่งเร็วไป ตัวเกมจริงแม่งไม่วิ่งเร็วขนาดนี้นะอย่างน้อยมันก็วิ่งเร็วให้พอให้พอยิงได้นี่วิ่งเป็นหนูเลยอะ มีปืนไหมอยากได้ปืนใหม่ ไปไป
ลูกซองไง
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้น่าจะมีตรงนี้น่าจะมี
มีกระสุนหาจากไหนเหรอ
เก็บปืนใหม่ มันนี่มีมียาอยู่สองขวด
สองฮะสองขวด
นี่ไงมีมีมีแบบขวดด้วยมันจะเก็บได้อีกอีกสล็อตหนึ่ง ไม่ใช่สล็อตที่เป็นสัตว์นะ เอ้ยไอ้อ้วน
ไหนอะ
โอ้ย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  ระวังนะถ้าถ้ายิงไอ้อ้วนแล้วมันระเบิดมันจะเป็นในสถานะเหมือนแบบ มองไม่เห็นติดหน้า
มี charger แล้ว
เชี่ยเชี่ย อาเจอตาย
เอาไง
พี่ช่วยพี่ช่วยมีเป็นปืนคน มึงเป็นคนหรือมึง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 ใช่คนไหมเนี่ยกูถามจริง
ไม่ใช่คนมันเป็นซอมบี้เฮ้ยบิ๊กลืมแล้วไง
มึงอึดชิบหายเลย กูยัดอูซี่ไปเกือบสองแม็กมันยังไม่ตะ
แล้วข้างหลัง
กระสุนหมด ไปเลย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 ไม่ต้องสนไม่ต้องสนไปไปไปกระสุนเยอะหมดแล้ว เอาดิพี่สั่งอาหารอร่อยไหมพี่ น่าจะอร่อยนะพี่
น่าจะอร่อยแหละนะ
อุ้ยอร่อยจนสลบเลย
อุ้ยกินก็อร่อยมากเลยลองกินไหม
กินยากัน โอเค กระสุนหมดละอูซี่เหลือแต่ปืนพก
เงินใช้ปืนพกจนปืนพกกระสุนจะหมดกามแล้ว
ไปไหนต่อ
ไม่รู้
อันนี้ก็ลืม
โหมดนี้ โหมดนี้ต้องทำอะไรเหรอบิ๊กสงสัยอยู่
อ๋อนี่นี่นี่เจอละ ขึ้นมาบนบ้านที่เราเจอลูกพี่กินผัดไทยแล้วอ้วกแตก
ลูกพี่กินผัดไทย
ค่อยๆยิงนะยิงให้โดนหัว
ค่อยๆยิง
กระสุนก็ไม่มีไอ้บ้าไม่มีให้เติมเลยระหว่างทาง
หรือมันมีแล้วแต่เราไม่สนใจหรือเปล่า
ถ้ามันมีมันก็ต้องมีนั่นขึ้นดิไอเอ็นเป็นกรอบตรงปืนอะไรเงี้ย
อย่างเหรอ ก็ไม่เคยเล่นสักด้วย
ไอ้จริงเกมมันสนุกนะแต่มันไม่อัปเดตต่อไม่อัปเดตแคมเปญ แต่ก็รู้อยู่แหละเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ไง
คือเลิกอัพ หนู เราจะเรียกซอมบี้พวกนี้ว่าหนูแล้ว
เฮ้ยเอาจริงดิไม่มีปืนให้ให้เติมเลยเหรอ
เรียกเรียกเรียกซอมบี้พวกนี้ว่าหนูใช่ไหม
ให้ทำอะไรอะ
ฮะ สการ์ดฟอร์กับคิวอะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน
อ๋อเปิด มันก็คือการให้มันเป็นอีเวนต์อ่ะ มันคืออีเวนต์ให้เราดี defense นั่นแหละ
ยิบเกือบตาย
ฮิวกันฮิวกัน ยิงมันสิรออะไร
กำลังยิงอยู่
ยิงบ้าเลย
ยิงไง
ใช่ว่ามันมาเต็มเลยและกระสุนก็หมดไม่มีให้เติมมันต้องมีให้เติมดิเอาจริงตอนเล่นทีแรกอะเล่นครั้งแรกก่อนนั้นเนี่ย
มองอะไรไม่เห็นแล้ว
ไปยิงไอ้ตัวนั้นนะดิไอ้ Boomer
ไม่ใช่มันมัน
อ๋อ smoke smoke
เร็ว มันเร็วเกินไป มันวิ่งเร็วยิ่งกว่าหนู
สนใจกูบ้างดิเดี๋ยวตะเอา เอา What
มันวิ่งเร็วยิ่งกว่าหนู
โอ้ย
ขอฮิวก่อน
ไปถึงแล้วถึงแล้วถึงห้อง safe แล้วมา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 เร็วเร็วเร็ว ปิดดิ
กองยา
เออ จบ
อะไรอ่ะ
จบ
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ทำไมมันค้างแบบนี้หรือว่ามันไม่
มันจบแล้วเออเอาล่ะปิดคลิปเลย
โอเค
เอาล่ะขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้เป็นคลิปสั้นๆนะ เพราะว่า
อ่ะสั้น
มันเป็นคือเกมมันมีมีมีอีกนะแต่ว่าแคมเปญอะอยากเล่นแคมเปญมากกว่าไงส่วนใหญ่จะเป็นแบบ challenge อะ อยู่ให้รอดเงี้ยรับมือกับซอมบี้อ่ะเอาเป็นว่าจบคลิปแต่เพียงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ